วันนี้วันหยุดวันหยุดเราก็ส่อง Facebook เนาะส่องไปส่องมาเจอแต่ของกินนะ ยิ่งดึกดึกยิ่งเจอแต่ของกิน ยิ่งตอนวันหยุดแล้วด้วยเจอแต่ของกินแบบนี้ก็แบบอืมอันนี้ก็น่ากิน อันนี้ก็น่ากิน เออ น่ากินไปหมดเลย วันนี้ก็เลยจะเอาคำว่า น่ากินในภาษาญี่ปุ่นมาฝาก ถ้าเราจะบอกว่าอะไรน่ากินนะ เวลาเราเห็นอะไรแล้วบอกว่าดูมันน่ากินอ่ะ ดูน่าอร่อยเนี่ย เราก็สามารถพูดได้ว่าโออิชิโซ โออิชิโซ โออิชิโซ น่ากินนะคะ <laughs> น่ากิน หรือถ้าแปลตรงๆก็คือน่าอร่อยนั่นเอง ทีนี้คำว่าโซนะที่แปลว่าดูท่าทางจุดๆๆดูแล้วน่าจุดๆๆเนี่ย มันสามารถใช้ได้หลายกรณีมาก ถ้าเป็นคำคุณศัพท์อินะ เราก็สามารถตัดอีออก ตัดอีตัวหลังออกหนึ่งตัวนะ แล้วก็ตามด้วยโซได้เลย อย่างเช่น โออิชิ โออิชิที่แปลว่าอร่อยใช่ไหม เราต้องการจะบอกว่าน่าอร่อย เราก็เลยตัดอีตัวหลังออก จากโออิชิก็เลยได้เป็นโออิชิ โออิชิ แล้วก็เติมโซ โออิชิโซ น่าอร่อย ถ้าเป็นคำคุณศัพท์นะก็สามารถใช้ได้นะ ถ้าเป็นคำคุณศัพท์นะเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่นะไปนะ แล้วก็ตามด้วยโซได้เลย อย่างเช่น เราต้องการจะบอกว่าดูท่าทางเหมือนเขาจะว่างนะ ดูท่าทางเหมือนเขาจะว่าง คาเลว่าฮิมะโซ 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 ฮิมะนะคะ ฮิมะนะเป็นคำคุณศัพท์นะ แปลว่าว่างนั่นเองนะ คาเลว่าฮิมะโซ ดูท่าทางเหมือนเขาจะว่าง หรือถ้าเป็นคำนามนะ สามารถใส่โซตามหลังได้เลยนะ อย่างเช่นเราต้องการจะบอกว่าดูท่าทางเหมือนพ่อจะแข็งแรงดี ดูท่าทางเหมือนพ่อจะแข็งแรงดีนะ โอโตซังว่าเกงกิโซ โอโตซังว่าเกงกิโซ ถ้าต้องการจะทำเป็นรูปสุภาพก็ใส่เดสเข้าไปนะ โอโตซังว่าเกงกิโซเดส โอโตซังว่าเกงกิโซเดส ดูท่าทางเหมือนพ่อจะสบายดี เกงกิเนี่ยแปลว่าแข็งแรงนะ แปลว่าแข็งแรง ไอ้คำว่าเกงกิเนี่ยจริงๆมันจะเป็นได้ทั้งคำคุณศัพท์นะ แล้วก็เป็นได้ทั้งคำนาม หรือถ้าเป็นคำกริยานะ เราก็สามารถที่จะเอามาใช้กับรูปไวยากรณ์นี้ได้ เราก็จะตัดกริยารูปมัด เราจะตัดมัสตัวหลังออกแล้วก็ตามด้วยโซได้เลย กริยารูปมัด ตัดมัดออกเติมโซได้เลยนะ เขาจะแปลว่าดูท่าทางเหมือนจะจุดๆๆ อย่างเช่นอะไรดีอะดูสภาพอากาศตอนนี้นะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะเออฝนมันจะตกหรือเปล่านะเออดูท่าทางเหมือนฝนจะตกนะ อาเมกะฟุริโซเดส อาเมกะฟุริโซเดส อาเมะแปลว่าฝน ฟูริมัสเนี่ยแปลว่าตกนะ ใช้กับฝนนะ ฝนตก อาเมกะฟูริมัสแปลว่าฝนตก ทีนี้เราไม่ได้ต้องการจะบอกว่าฝนจะตก แต่เราบอกว่าดูท่าทางแล้วเหมือนฝนจะตก มันจะตกหรือเปล่า มันก็เรื่องของฝนนะว่ามันจะตกหรือเปล่า แต่เราดูจากท่าทางเห็นมีเมฆนะ เหมือนฝนจะตกเลยนะ อาเมกะฟูริโซเดส อาเมกะฟูริโซเดส ดูท่าทางเหมือนฝนจะตกเลย ฟูริมัสที่แปลว่าฝนตกเนี่ย เราต้องการจะใช้กับรูปโซที่แปลว่าดูท่าทางแล้วจุดๆๆเนี่ย เราก็ตัดมัสออกจากฟูริมัสตัดมัสออกก็ได้เป็นฟูริ แล้วก็เติมโซนะ ฟูริโซ 雨が降りそうです。雨が降りそうです ดูท่าทางเหมือนฝนจะตกเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่น โดยเน้นฝึกฟังแล้วก็ฝึกพูด เพื่อนำไปใช้จริงในแต่ละสถานการณ์นะ ไม่ว่าจะพูดกับคนที่ยังไม่สนิท เจ้านาย หรือว่าพูดกับคนที่สนิทแล้วเพื่อนแฟนอะไรเงี้ย ในคอร์สเนี่ยก็จะมีสอนทั้งภาษาที่เป็นรูปสุภาพ และก็ภาษาที่เป็นภาษาพูดรูปกันเอง ในคอร์สเนี่ยเป็นคอร์สออนไลน์นะ หลังจากที่เรียนจบแล้วเนี่ยก็สามารถทบทวนได้ตลอดเลย แต่พอถึงช่วงของบทสนทนาเนี่ย ถ้าใครที่เรียนบทสนทนาในบทนั้นๆจบแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะนัดวันมาได้นะ เพื่อที่จะฝึกสนทนาเพื่อทบทวนความเข้าใจ เรียนแล้วเข้าใจหรือเปล่า พูดได้หรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยก็มีราคาคอร์สโปรโมชั่นเนาะ จากปกติราคาคอร์สจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะ แต่พิเศษสำหรับใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะ แล้วก็สมัครมาภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะ ก็จะให้ราคาโปรโมชั่น ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ ในราคาพิเศษเพียง สามพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาทนะ จากราคาเต็ม สี่พันห้าร้อย ใครที่สนใจนะ ก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจมาข้างล่าง หรือแคปหน้าจอวิดีโอมาแล้วก็ติดต่อมาได้ทาง inbox วันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นน่าดูมาฝากกันเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันได้ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จ้าเด